มทรล้านนารับรางวัลชนะเลิศ ASIC พร้อมก้าวสู่ระดับสากล นำนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักระดับสากล หน่วยงานนานาชาติยกย่องให้เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่เคียงคู่สังคมชุมชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์จัตตุฤทธิ์ ทองปรอน รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พร้อมด้วยผู้บริหารและบุคลากร เข้าร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติ ASIC Annual Conference ณ นครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านประกันคุณภาพการศึกษา และการประเมินคุณภาพการศึกษานานาชาติแบบดิจิทัล ที่มีความสอดคล้องกับ เอส ดี จี ของสหประชาชาติ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงการศึกษาทั่วโลก และช่วยพัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังถือเป็นโอกาสอันดีในการนำเสนอมหาวิทยาลัยให้เป็นที่รู้จักและสร้างเครือข่ายร่วมกับมหาวิทยาลัยจากนานาประเทศทั่วโลก นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังได้นำผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการพัฒนาแพคเกจจิ้งและการผลิตชาใบชาเชียงดา จากอาจารย์มทรล้านนา ภายใต้โครงการ ยู ทู ที มาจัดนิทรรศการในครั้งนี้ด้วย การจัดนิทรรศการดังกล่าวได้รับความสนใจจากมหาวิทยาลัยนานาชาติที่เข้าร่วมเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นการเปิดช่องทางให้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของประเทศเป็นที่รู้จักในระดับสากล ในโอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์จัตตุฤทธิ์ ทองปรอน ได้รับรางวัลชนะเลิศในหัวข้อ Duty of Care for Community จาก Accreditation Service for International Schools, Colleges and Universities และได้รับรางวัล Excellence Awards ในหมวด Innovation for Community อีกทั้งยังได้รับเชิญให้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในเวทีระดับนานาชาติในหัวข้อ Innovation from Community Under Development Goals โดยการกล่าวสุนทรพจน์ได้พูดถึงการที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการพัฒนาชุมชน การสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน และการทำงานร่วมกับชุมชน ภายใต้หลักการของแผนการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาได้รับคำชื่นชมจากหน่วยงาน ASIC และมหาวิทยาลัยนานาชาติ และได้รับความสนใจเกี่ยวกับหลายโครงการที่เกี่ยวข้องชุมชน โดยมหาวิทยาลัยได้ให้ความสำคัญกับชุมชน และเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นไปพร้อมกับการพัฒนามหาวิทยาลัย ทั้งนี้มีมหาวิทยาลัยนานาชาติ มีความต้องการทำความร่วมมือกับมทรล้านนาอย่างมาก ถือเป็นโอกาสอันดีของมหาวิทยาลัยในการขยายโอกาส สร้างชื่อเสียง และขยายเครือข่ายให้มีความร่วมมือในระดับสากลให้มากยิ่งขึ้น จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์